สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดนะคะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวจะมาดูองครักษ์พิทักษ์คุณป้านะคะ องครักษ์พิทักษ์คุณป้าดูสิคะ นางก็จะมาเฝ้าตลอดเลยนะคะ <laughs> แล้วก็มีอารักขานะคะ อารักขามาอยู่กับเรา ดูสิคะ นอกกระจกเลยนะคะ นางก็จะมาเฝ้าตลอดเลยนะคะ อ้า อ้าว่าไง นางก็จะมานั่งเฝ้านอกกระจกนะคะ นอกกระจกตลอดเลย ไม่รู้นางเป็นอะไรของนางนะคะ <laughs> จริงๆไม่ไม่ใช่คนรักสัตว์นะคะ ไม่ใช่คนรักสัตว์นะคะ <laughs> แต่แต่เป็นคน ไม่ใช่แต่ไม่ใช่คนใจร้ายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว นางก็จะนั่งอยู่อย่างนี้นะคะ เป็นชั่วโมงนางก็จะนั่งนะคะ <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ไอ้แมวน้อย ไอ้แมวน้อยจ๊ะเอ๋ ถ้าเรามานั่งนี่คือ ที่ของเราเองค่ะ แล้วก็จะนั่งอยู่แบบนี้ เหมียวจะเอาอะไรเหมียว เหมียวจะเอาอาหารใช่ไหมเหมียวนี่ <laughs> แต่จริงๆลูกสาวเป็นคนรัก รักแมวนะคะ นางเป็นรักแมวมากตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ นางเห็นแมวนี่นางก็จะรู้เลยว่าแมว พูดอะไรกับนาง แล้วแมวเขา รู้สึกยังไง เขาป่วยไหม เขาอะไรไหมนะคะ อืม นางก็จะรู้เลย นางมองสายตาของแมวก็จะมองออกเลยนะคะ เขาเป็นคนช่างสังเกตค่ะ เกี่ยวกับเรื่องแมวนะคะ นี่เราก็จะออกมาดูนางนะคะ ว่านางทำอะไร นางมาเฝ้าเราทำไมนะคะ ฮะ อีหล่ามาเฝ้าเฮ็ดหยัง
ไอ้
นี่เด้ มาเฝ้าอยู่หันคู่มือคู่มือ <laughs> โปเต้ว่าแม่ยายนั่นน่ะแม่ยายนะเพิ่นว่า
เออ
<laughs> มันก็มานั่งอยู่หันล่ะ
ได้เหรอสิมาฮอด
เออ
บ่เต้น
เออ
เมื่อใดมาฮอด
โอ้ย เดือนต้นเดือนหน้าพุ่นล่ะ นะไอ้เหมียวเหมียวอยากได้อะไรเหมียว ฮะ เหมียวอยากกินนมเหรอ เหมียวอยากอยู่ด้วยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ยายอยากอยู่นี่บ่
บ่
ยังอยากอยู่นี่บ่
เออกระพริบตาพร้อม กระพริบตาเลย อยากอยู่ใช่ไหม อยากอยู่ด้วยไหมเนี่ย หืม อีหล่าอยากอยู่นะบ่ อ๋อ อ่าเดี๋ยวถามพี่เต้ให้นะ นะ เดี๋ยวถามพี่เต้ให้นะ พี่เต้จะให้อยู่หรือเปล่า นี่ก็จะเป็นที่นั่งของเราทุกวันนะคะ นี่ก็จะเป็น ที่คุณป้าสายเปรี้ยวนั่งทุกวันนะคะ นางก็จะมานอนตรงเนี้ย เมื่อก่อนจะมองหน้าด้วยนะคะ ก่อนนางก็จะมองหน้าด้วยค่ะ นางน่ารักไหมคะ แมวน้อย ตัวอารักขา จ้าจ๋า อืม จะกินอะไร นางอยากกินอะไรคะ หืม เดี๋ยวจะซื้อมาให้เด้อ เอาเอาเอาเห็นไอ้ผีเสื้อนะคะ นางเห็นผีเสื้อ อืม เดี๋ยวจะซื้อให้ เดี๋ยวจะซื้อให้เนาะ ได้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  เดี๋ยวจะซื้อให้ เดี๋ยวจะซื้อมาไว้ให้เนอะอืม จะตั้งชื่อว่าอะไรดีเนาะ ช่วยตั้งชื่อให้หน่อยนะคะ ว่าให้นางชื่ออะไรดีเอ่ย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อย่าทำกระถางต้นไม้แม่ตกเด้อ ไอ้เหมียวน้อย <laughs> ว้าว ว้าว เหมียวมานั่งรออะไรอ่ะ ฮะ เหมียวจะอ้อนใช่ไหม เหมียวเขาจะอ้อนใช่ไหม อยากกินอาหารใช่ไหม อยากกินอาหารบนห้างใช่ไหม กินอาหารแมวใช่ไหมเนี่ย มานั่งอ้อนเราเนี่ย อ่ะ ถ้าเรามานั่งตรงนี้นางก็จะมานั่งทุกวันเลยนะคะ นางก็จะมานั่งทุกวัน บางที เอ้า มองไป อ้าว มาตอนไหนประมาณนี้นะคะ มันเย็นดีหรือไงฮะ เหมียว เหมียว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ